สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพ้อกันใน EP ที่ 52สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไฟฟ้าไม้ประดู่แดง 3 สาย เป็นทรงโบราณคลาสสิกนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิต สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นไม้แก่นล้วนนะครับ ไม่มีกระพี้นะครับสำหรับตัวนี้ สวยจัดจ้านเลยนะครับ เห็นลายใหม่ไหมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไปอยุธยานะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งเพิ่มเป็นตัวที่ 2 หลังจากที่สั่งพิณไฟฟ้านะครับ ไปแล้วนะครับ เห็นความละเอียดของงานนะครับ ก็เลยสั่งเพิ่ม เป็นตัวที่ 2 นะครับ เป็นพิณโป่งไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ สั่งพิณเพิ่มเป็นตัวที่ 2 นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ สำหรับ body ดีนะครับ body ใหญ่นะครับ เปรียบเทียบกับตัวของผมเป็นบ่ครับ ผมน้ำหนัก70ประมาณ75 76นะครับ สูงกับ176นะครับ เปรียบเทียบสัดส่วนของผมกับตัวพิณนะครับ เป็น body ใหญ่นะครับ เป็นหัวยักษ์สไตล์กิบสันนะครับ มีลูกบิดหลอก สวยงามเลยนะครับ เห็นลายใหม่ป่ะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งทำนะครับ ก็คือเก่านะครับ add ไลน์นะครับ เข้ามาที่เบอร์โทรที่ผมถิ่มไว้หัวข้อเรื่องนะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับ บางที่ผมก็บ่ค่อยได้มีเวลาเบิ่งโทรศัพท์นะครับ โทรเข้ามาสอบถามอาจจะเร็วกว่านะครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ ผมจะมาให้ฟังเสียงในรูปแบบโป่งธรรมดา แล้วก็ต่อเนื่องด้วยภาคไฟฟ้านะครับ ผมจะเล่นแบบสั้นๆนะครับ สั้นๆคร่าวๆนะครับ ที่นี่นะครับมาฟังเสียงในรูปแบบโป่งธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะขยับไปอีกนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับโป่งธรรมดานะครับเสียงก้องกังวานนะครับนุ่มนวลนะครับตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับ ที่นี่นะครับผมจะมาให้ฟังเสียงในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ แบบ คร่าวๆนะครับผมปล่อยสัญญาณมาเรียบร้อยให้เขานะครับ เสียบเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ เงียบเลยนะครับ บ่มีเสียงจีเลยนะครับที่นี่นะครับ มาฟังในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ เปิดวอลลุ่มครับ นะครับก็ผ่านไปนะครับทั้งสองระบบนะครับ ทั้งรูปแบบโป่งธรรมดากับภาคไฟฟ้านะครับ ตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับเล่นได้2ระบบนะครับ สำหรับฝึกซ้อมนอกสถานที่นะครับหรือว่าจะฝึกซ้อมใส่ซาวดนตรีก็ สามารถฝึกเล่นกับจังหวะได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น สองระบบนะครับโป่งธรรมดากับภาคไฟฟ้านะครับ ให้เบิ่งรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากสั่งทำนะครับรับรองว่าได้สเปคเดียวกันแน่นอนนะครับหน้าตาคล้ายกันเป๊ะนะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าจะได้ไม้เกรด เดียวกันนี่แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นไม้ ท่อนเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็รีบๆเลยนะครับ เพราะว่าคิวช่วงนี้ก็คิว บ่หลายนะครับ สั่งกับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับได้รับของนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะ ได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมมานำเสนอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ